ท่านไม่ทำงานน่ะท่านมัวแต่กระแสะคนนู้นคนนี้ ผมว่าวันนี้กลับไปทำงานแล้วอย่ามาพูดเรื่องมโน ท่านครับไม่ใช่มีปัญหาทุเรียนปรากฏเราให้ท่านนายกเรา ไป ขายทุเรียน สมองอึ่งหรือเปล่าคนคิด เรียนด้วยความเคารพนะครับกลับไปทำงานเรามันเดี๋ยวก็ไม่หนีกันแล้วครับการเมืองมันไม่กี่คนแต่อย่ามาทำตัวเป็นศัตรูอาฆาตแค้นกันด้วยรักและเคารพครับ วันนี้ต้องขอออกมาพูดบ้างฟังแล้วเกิดความไม่สบายใจ อยากจะเรียกว่ารัฐบาลอาฆาตแค้นหรือเปล่าวันนี้นายกรัฐมนตรีประเทศไทยยังชื่อนายกแพทองธารชินวัตร ซึ่งท่านถูกพักไปเพียงเท่านั้น ผลการตัดสินยังไม่ได้ออกมา ท่านยังเป็นนายกอยู่นะครับ รัฐบาลโดยเฉพาะครม.ไปให้กำลังใจท่านนายกดีกว่าแล้วทำงานแก้ปัญหาให้กับประเทศชาติ วันนี้มีปัญหามากมายไม่ว่าจะเป็นยาเสพติด ไม่ว่าจะเป็นพืชผลทางการเกษตรไม่ว่าการพนันออนไลน์ปัญหาชาติข้างเคียงยังมีอีกเยอะที่ท่านต้องแก้ท่านต้องทำเพื่อให้ประชาชนยอมรับไม่ใช่มัวมาแต่กระแสฝ่ายค้านท่านจะมโนถึงว่าคนนู้นจะมาเป็นนายกคนนี้มาเป็นนายก ท่านไม่ทำงานน่ะท่านมัวแต่กระแสะคนนู้นคนนี้นะครับท่านกลับไปทำครับแก้ปัญหาเกษตรของเกษตรกรพรบข้าวทำไมไม่ออกคนอื่นเขาออกไม่ได้ท่านนายกไม่รับรองการเงิน ท่านครับไม่ใช่มีปัญหาทุเรียนปรากฏเราให้ท่านนายกเรา ไป ขายทุเรียน สมองอึ่งหรือเปล่าคนคิดนะครับผมว่าวันนี้กลับไปทำงานแล้วอย่ามาพูดเรื่องมโน ท่านบอกว่าเราจะไม่ร่วมแก้รัฐธรรมนูญเรายืนหยัดชัดเจนครับว่าเราร่วมแก้ไขรัฐธรรมนูญแน่นอนแต่ยกเว้น ในหมวดหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับ อำนาจอธิปไตยหมวดสองเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์เราไม่ยุ่งเกี่ยวนะครับท่านเข้าใจไหมครับเราพูดชัดเจนแล้วเราร่วมแต่อย่ามาออกข่าวสับสนกฎหมายนิรโทษกรรมพรรคภูมิใจไทยก็ยืนยันแล้วว่าเพื่อความปรองดองของประเทศชาติเราร่วมแก้ด้วยแต่ต้องยกเว้นพวกที่คดีมาตราหนึ่งหนึ่งสอง อันนี้ชัดเจนในความเป็นภูมิใจไทย กัญชานะครับพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยมีความเห็นเหมือนกันในเรื่องให้เป็นทางการแพทย์แต่พรรคเพื่อไทยจะไม่ให้ประชาชนปลูกให้ปลูกจากนายทุนชุดใหญ่เท่านั้นแต่ พรรคภูมิใจไทยเราเห็นว่าให้ชาวบ้านควรปลูกเพื่อมีรายได้อันนี้ก็แล้วแต่ท่านนะครับท่านมีอำนาจหน้าที่ก็ทำไปแต่ขอให้เอาข้อมูลข้อเท็จจริงออกมาอย่าทำงานตามฝ่ายค้านกลับไปดูองค์ประชุมให้ครบเรียนด้วยความเคารพนะครับกลับไปทำงานเรามันเดี๋ยวก็ไม่หนีกันแล้วครับการเมืองมันไม่กี่คนแต่อย่ามาทำตัวเป็นศัตรูอาฆาตแค้นกันด้วยรักและเคารพครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ